สวัสดีครับ กลับมาพบกันวันนี้วันแม่นะครับ ที่ สิบสอง สิงหา วันนี้ผมพามาดูเจ้า TOYOTA Hiace นะครับ รถตู้ LH หนึ่งหนึ่งสอง ตาลึกนะครับ สีน้ำตาลขาวนะครับ รถปี เก้าสี่ ภาษีขาดเกิน สาม ปีนะครับ คันนี้เอกสารชุดโอนลอยเรามีครบนะครับ แล้วก็ภาษีเพิ่งขาดเมื่อ ขาดเกินเมื่อมีนานะครับ มาดูไล่ดูรอบๆนะครับ ภายในภายนอก ตำหนิจุดต่างๆนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้า มีสีเริ่มร้าวนะครับ ลงแม็กขอบ สิบแปด ครับ เก้าครึ่ง สิบครึ่ง สวยๆนะครับ ข้างหลังเบาะไม่มีนะครับ มีเบาะแค่ชุดหน้า ระบบแอร์ ตู้หน้าใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็น ตู้หลังไม่มีนะครับ เบาะชุดหน้าเป็นเบาะหนังนะครับ มีขาด มีร่องรอยการขาดบ้าง ฝั่งคนขับจะมีขาดด้านนี้นะครับ สาเหตุจากการขึ้นลงบ่อยนะครับ ตามอายุการใช้งาน โครงลายเดิมครับ คันนี้เครื่องดี สอง แอล นะครับ ติดง่ายไม่ไอ เครื่องไม่เยิ้มนะครับ นี่นะครับ ความร้อนปกตินะครับ มาดูประตูบานข้างนะครับ บานสไลด์ข้าง พื้นล่างนะครับ ปูโทนลายไม้สีขาวนะครับ สวยงามครับ บันไดขึ้นไม่ผุนะครับ แล้วก็มาดู นี่นะครับ เพดานด้านบนนะครับ เจ้าของเก่ารื้อหนังออก แล้วก็ยังมีฉนวนกันความร้อนอยู่นะครับ ไฟเปิดได้นะครับ นี่เอ่ย สำหรับท่านใดนะครับ หารถตู้ใช้งานนะครับ ราคาเบาๆก็สามารถคันนี้นะครับ สามารถไปใช้งานได้เลย เครื่องดีจบๆนะครับตำนี้ รถไม่มี power นะครับ ข้อเสียของคันนี้รถไม่มี power เราสามารถตัดโอนให้ได้นะครับ คันนี้ราคารถ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ค่าตัดโอนตามจริงนะครับ รับดำเนินการให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงเรื่องค่าโอนนะครับ เรื่องการโอน โอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ด้านหลังก็จะมี สีร่อนบ้างนะครับ ตามนี้เลย แม็กล้นนิดหน่อยนะครับขอบสิบแปดสำหรับท่านใดที่ไม่อยากได้ ล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับอยากขับนิ่มๆเรามีแม็กขอบสิบห้านะครับพร้อมยางล้อไม่โผล่นะครับ ให้อีกหนึ่งชุด เราสามารถเปลี่ยนได้เลย ไม่เสียตังค์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องร้อนเครื่องเย็นติดง่ายตลอด นี่เลยไม่ต้องเผาหัวนะครับ สตาร์ทอีกหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องติดง่ายๆ ประตูขวานะครับ มีโบขาด ขาดดอกลำโพงนะครับกระจกมือหมุน เดี๋ยวไปดูเครื่องกันด้านซ้ายครับ LH หนึ่งหนึ่งสอง เครื่อง สอง แอล นะครับคันนี้ ลืมให้ดูพื้นนะครับ เครื่องครับ ไอระบายไม่มีนะครับ เครื่องไม่หลวมติดง่ายปั๊มดีนะครับ ดูก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ตอบโจทย์ครับรถบ้านใช้งานแอร์เย็นนะครับ นี่เลยลมแรงครับ ควันขาวไม่มีไหล พร้อมใช้งานครับคันนี้ ท่อยังเป็นท่อพักเดิมนะครับ เดี๋ยวเบิ้ลเครื่องให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง ไมล์คันนี้จะอยู่ที่สามแสนหก สามแสนหกหมื่นเก้าพันนะครับ เกียร์ความร้อนปกตินะครับแล้วก็ น้ำมันขึ้นระบบไฟติดนะครับเบรกมือใช้งานได้ เกียร์กระชับนะครับ แน่น ฟังเสียงเพราะๆนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปลองขับกัน ห้าหมื่นเก้าพันบาทคันนี้ ครับ พวงมาลัยมีว่างนิดหน่อยนะครับ ไม่ว่างมาก ท่านใดสนใจคันนี้นะครับ สามารถโทรสอบถามเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด แปด สอง สอง เจ็ด สอง นะครับ เบอร์เดิมเลย แล้วก็ Facebook หนุ่มรถยกท่าตะเกียบนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับ นะครับถอย คันนี้ลืมแจ้งนะครับ ซื้อรถ ทางร้านเรานะครับ รับประกันเครื่องยนต์เรื่องฝาโก่งให้นะครับ ซื้อไปแล้ว ฝาโก่งน้ำดันนะครับ เราเคลมเงินให้เต็มจำนวนนะครับ เราคืนเงินเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว วิดีโอหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ